วันนี้นะคะกิ๊กก็ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ มาอยู่ที่ป่าช้านะคะ ก็มาดูดอกไม้นะคะที่ป่าช้านะคะ ก็มีพวก ดอกไม้ที่เขาปลูกเอาไว้นะคะ ก็มี กำลังขึ้นนะคะ ก็มีหลาย พันมากเลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่ในนี้นะคะ แต่ก็มีอีกหลายนะคะ ที่ว่ายังไม่ ดอกไม้มันยังไม่ขึ้นนะคะ มันแค่แทงหน่อออกมานะคะ ก็กิ๊กก็จะพาไปดูนะคะว่าที่นี่นะคะ เป็นป่าช้าที่แบบ ทุกคนนะคะ คือแบบหลายๆคนนะคะ ชอบมาเดินเล่นกันนะคะ ก็มาเดินเล่นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะ ไม่รู้จะไปไหนกันนะคะ ก็มาเดินที่ป่าช้านะคะ <laughs> เพราะว่ามันกว้างมากนะคะ ทุกคน แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะ แล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยนะคะ ทุกคน กิ๊กก็จะให้ดูนะคะ วันนี้ก็กิ๊กก็มาแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทุกคน กิ๊กก็จะให้ดูรอบๆนะคะว่าป่าช้าที่นี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะมี คนที่เสียชีวิตทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ เดี๋ยว กิ๊กจะ หันมาให้ดูที่ว่าเสียชีวิตนานแล้วนะคะ ก็จะเป็น ฝั่งทางนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นป้ายชื่อเก่าๆด้วยนะคะ ต้นไม้ที่นี่ก็สวยมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ แล้วกิ๊กก็จะพาเดินเดินไป ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่มีคลิปอะไรที่จะทำนะคะ ก็มีแบบ พวกดอกไม้พวกอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็ ไปดูด้านหลังคลิปได้เลยนะคะ กิ๊กก็จะพาไป นะคะ ชมดอกไม้กันเลยค่ะ